สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ โตโยต้าเจริญค้าราชบุรีนะคะ วันนี้ก็จะมาเช็คแบตเตอรี่เบื้องต้นนะคะ ลูกค้านำรถเข้าศูนย์บริการโตโยต้าเจริญค้าราชบุรี เราจะมีการตรวจเช็คแบตเตอรี่ให้นะคะ เดี๋ยวไปเช็คกันที่รถเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาตรวจเช็คเบื้องต้นเกี่ยวกับการวัดแบตเตอรี่นะคะ เราจะมาสาธิตให้ลูกค้าดูนะคะ ลูกค้าที่นำรถเข้าศูนย์บริการโตโยต้าเจริญค้าราชบุรี เราจะมีการตรวจวัดแบตเตอรี่นะคะ ลูกค้าสามารถตรวจเช็คเองได้นะคะ โดยการตรวจเช็คที่ตัวแบตเตอรี่นะคะ ตัวมิลไม่ต่ำกว่ามิลนะคะ ตัวน้ำกลั่น ตอนนี้เราจะมาสาธิตนะคะ จากการตรวจวัดแบตเตอรี่เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ผลการวัดออกมาได้ แบตยังดีอยู่นะคะ ในการชาร์จไฟอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ก็คือแบตเตอรี่คันนี้ใช้งานได้อยู่ปกติค่ะ โตโยต้าเจริญค้าราชบุรีของเราก็จะมีส่วนลดแคมเปญนะคะ แคมเปญแบตเตอรี่ ส่วนลดสูงสุด สี่ร้อย บาท ถ้าลูกค้านำรถเข้ามาที่ศูนย์บริการโตโยต้าเจริญค้าราชบุรี เราก็จะมีการตรวจวัดแบตเตอรี่นะคะ รับประกัน หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น โลอย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจเปลี่ยนแบตเตอรี่กับเรานะคะ โทรมานัดหมายเบอร์ call center ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า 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 แปด ได้ทั้ง สาม สาขาเลยค่ะ